สวัสดีค่ะชาวลัคนากันย์ราศีกันย์ทุกท่านนะคะ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงความรักรายปักษ์ให้ผลในช่วงระหว่างวันที่ 16 ถึง 30 กันยายนค่ะ แล้วก็ Happy Birthday สำหรับชาวกันย์ด้วยนะคะ ที่เกิดในช่วงนี้นะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ รวมถึงสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยนะคะ โอเคค่ะ ในเรื่องของกลับมาในเรื่องของการทำนายนะคะ ต้องบอกว่าเป็นการทำนายรวมนะ และไพ่อาจจะเกิดขึ้นสลับกันเหมือนเดิมเลยนะคะ ให้คุณนำเอาวิธีการป้องกันต่างๆ ที่คุณคิดว่าเหมาะกับคุณนะคะนำเอาไปใช้ อันไหนที่คุณคิดว่าไม่เหมาะไม่ใช่ไม่ตรงนะคะ ไม่ต้องรับไปนะ ถ้าต้องการคำทำนายที่แม่นยำในการตัดสินใจในเรื่องความรักที่เป็นของตัวคุณเอง นะคะ แล้วก็แม่นยำมากกว่านี้ต้องดูดวงส่วนตัวเท่านั้นนะคะ ใครต้องการที่จะดูดวงส่วนตัวกับส้ม หรือต้องการเรียนดูดวงไพ่ยิปซีแบบออนไลน์กับส้มนะ สอบถามเข้ามาได้นะคะ ตามรายละเอียดตรงนี้ ฝากติดตาม TikTok แล้วก็ Facebook ค่ะ เพราะว่าจะมีการไลฟ์สดดูดวงฟรี แล้วก็มีในเรื่องของคอนเทนต์ดูดวงออกมา แล้วก็ฝากกด Subscribe ช่องนี้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดทุกคลิปของส้มค่ะ โอเค เริ่มกันเลยนะคะ จากคนมีคู่ก่อนนะคะ ทั้งผูกมัดและไม่ผูกมัด ชัดเจนและไม่ชัดเจน แล้วก็เป็นคนที่คบหรือคุยกันมานะคะ มากกว่า 6 เดือนขึ้นไปถือว่ามีคู่กรณีค่ะ มาดูรวมกันตรงนี้เลยค่ะ ใบแรกนะคะ มีใครคนนึงนะคะในความสัมพันธ์ที่ มีคนมาแบบ สนใจมากๆนะคะ อันนี้อาจจะเป็นตัวชาวกันเองก็ได้นะคะ ขึ้นไพ่สี่เหรียญนะคะเนี่ยนะ มีคนมาสนใจมากนะคะ แต่ว่ามีคนคนหนึ่งที่มองคุณอยู่ ซึ่งอาจจะเป็นแฟนคุณก็ได้นะคะ คุณอยู่ในสายตาของใครคนใดคนหนึ่งตลอดนะคะ ซึ่งอาจจะเป็นแฟนคุณ แต่ว่าแพะทั้งหลายเนี่ยนะคะ จริงๆมันเป็น สัญลักษณ์อะนะคะ มันเป็นสัญลักษณ์ของความหลงไหล อาจจะมีคนมาหลงคุณมาชอบคุณนะคะ แต่ว่าก็อาจจะเป็นความรู้สึกที่ไม่ได้จริงใจเท่ากับคนที่มองคุณอยู่ไกลๆอยู่ตลอดเวลาก็ได้นะคะ มันเหมือนกับช่วงนี้คุณอาจจะมีการเช็คเรตติ้งทั้งๆที่มีแฟนแล้วอะไรประมาณนี้นะคะ มีเสน่ห์มีคนเข้ามาทั้งๆที่คุณมีแฟนแล้วก็ได้ นะคะ มันเลยทำให้ในบางครั้งนะคะ ชาวกันอาจจะต้องระวังอารมณ์ของตัวเองด้วยความรู้สึกที่ว่ามีคนสนใจฉันเยอะนะคะ และในบางครั้งเราก็มีความรู้สึกเหมือนกับ พราวในตัวเอง รู้สึกพราว รู้สึกแบบ โอ๊ย ฉันสวย ฉันหล่อ ฉันดูดี ฉันจะไปทางไหนก็ได้ อะไรอย่างเงี้ย บางครั้งมันก็เลยเหมือนกัน เป็นการพูดที่อาจจะไม่ได้รักษาน้ำใจนะคะ อาจจะเป็นฝั่งใดฝั่งหนึ่งหรือทั้งสองฝั่งค่ะ ที่มีการพูดที่ไม่รักษาน้ำใจกัน พูดเสียงดัง พูดไม่ดี ไม่ได้ใช้เหตุผลในการพูดนะคะ อันนี้มี ไพ่ อัศวินถือไม้เท้าหัวกลับด้วยนะ ต้องระวังการพูดที่ไม่รักษาน้ำใจกันนะคะ มันจะมีเกิดขึ้นนะคะ แต่ว่า ส้มเห็นว่าอีกฝั่งหนึ่งเขาจะไม่ทะเลาะกับคุณนะคะเนี่ยอันนี้คือชาวพฤษภนะคะนะคือในขณะที่อีกคนนึงนะคะมีโวยวายนะในปักเนี้ยในขณะที่อีกคนนึงโวยวาย นะคะแต่อีกคนนึงก็จะแบบไม่ ฉันไม่ทะเลาะกับเธอ ฉันไม่เอาฉันไม่ทะเลาะ นิ่งดีกว่าอะไรประมาณนี้เลยนะคะใจเย็นๆก่อนไหมคุยกันดีๆก่อนไหมอะไรประมาณนี้นะคะอีกอย่างหนึ่งปัญหาและอุปสรรคในความสัมพันธ์ในช่วงนี้มันคือความห่าง นะคะมันเป็นความห่างไกลไม่ค่อยได้ติดต่อสื่อสารนะคะหรือการพูดคุยโดยใช้คำพูดที่บางทีไม่รักษาน้ำใจกันทั้งสองฝั่ง นะคะมันมีคำพูดที่ ได้ยินแล้วมันรู้สึก สะเทือนหูอ่ะรู้สึกไม่ค่อยโอเคนะคะ <laughs> รู้สึกไม่ค่อยดีใช้คำพูดที่ไม่ค่อยรักษาน้ำใจกันนะคะประมาณนี้นะนี่คือสิ่งที่ต้องระวังแต่คุณทั้งสองกันรัก คุณทั้งสองคนรักกัน นะคะเพราะว่า ขึ้นไพ่ The Lovers นะคะยิ่งคุณทั้งสองคนเป็นตัวจริงกันแล้วนะค่อนข้างที่จะแบบความสัมพันธ์ค่อนข้างที่จะคือถึงแม้ว่าจะใช้คำพูดที่ไม่ดีต่อกันยังไงอะแต่ว่าก็ยังรักกันมากนะคะคุณเป็นคู่เหมือนนะคะ ส้มว่าคุณคือคู่เหมือนนะเอาจริงๆอะถ้าขึ้นไพ่นี้ขึ้นมานะคะถ้าเกิดเรารู้สึกว่าอีกฝั่งหนึ่งพูดจาไม่ค่อยดีกับเราเลยอะ ลองพิจารณาตัวเองดูนะ ส้มว่าไม่ต่างเอาจริงๆคุณมีความเหมือนกันค่อนข้างมากถ้าคุณพิจารณากันดูดีๆนะคนที่เป็นแฟนกันอะ คุณ <laughs> จริงๆคือบางทีอะคุณรู้สึกว่าเราไม่เข้ากันอันนี้ชาวธนูนะ ความสัมพันธ์อาจจะเปราะบางมีความรู้สึกว่าลึกๆเราไม่เข้ากันเลยนะเรารู้สึกว่าไม่เข้ากันเราไม่อยากจะอยู่ต่อในความสัมพันธ์แต่จริงๆคุณเชื่อไหมว่ายิ่งคนที่เป็นตัวจริงกันอะคุณเป็นเนื้อคู่กันนะ เพียงแต่ว่าในช่วงขณะนี้ในช่วงปักเนี้ยต่างคนต่างอาจจะมีตัวเลือก คือมีคนเข้ามาเยอะ จนทำให้เรารู้สึกว่าเราเลือกใครก็ได้เราไม่เลือกคนนี้ก็ได้มีคนที่ดีกว่า เราอยากจะไปหาคนที่ดีกว่าแต่คุณเชื่อไหมคุณหาคนที่ดีกว่านี้ไม่ได้ละ นะยิ่งคนที่แบบตกล่องป่องชิ้นกันแล้วเป็นแฟนกันแล้วเป็นคู่กันแล้วเนี่ย อยู่ด้วยกันแล้วตกแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยมีคนรู้เห็นในความเป็นจริง นะคะคือเอาง่ายๆว่าคุณหาคนที่ดีขนาดนี้หรือเข้ากับคุณได้มากขนาดนี้ คุณหาไม่ได้แล้วนะ ถ้าขึ้นไพ่ใบนี้ขึ้นมานะอันนี้มีชาวมิถุนด้วยนะคะคุณหาไม่ได้แล้วส้มพูดเลยส้มกล้าพูดเลยเอาจริงๆนะคะลึกๆบางทีเรามีความรู้สึกว่าโอ๊ย อย่างที่บอกแหละมีคนมาสนใจเราเยอะบางทีมันทำให้เรารู้สึกว่าคนที่อยู่กับเรามานานเรารู้สึกเบื่อหรือเอาไอ้แค่ 1-2% ที่มันเป็นสิ่งที่เป็นข้อเสียของเขาอะเรามีความรู้สึกว่ามันเป็นข้อเสียทั้งหมดแล้วเรารู้สึกว่าคนที่เข้ามาแล้วดีแค่ 1-2% ที่เราเห็นนะเขาจะสามารถมาทดแทนหรือมาแทนคนคนนี้ซึ่งมีข้อเสียแค่ 1-2% ที่ทำให้เราเบื่อได้เข้าใจใช่ปะเราคิดว่าคนใหม่จะมาแทนได้หรือมาทำได้ทั้งหมดแต่จริงๆมันไม่ใช่อะค่ะถ้าคุณพิจารณาดูดีๆนะคุณจะรู้เลยว่าคนที่อยู่กับคุณน่ะเขามีข้อเสีย ใช่ค่ะมี แต่มันไม่ใช่ทั้งหมด แต่การที่เขาอยู่กับคุณนานๆแล้วมันมีอะไรใหม่ๆเข้ามามันอาจจะทำให้คุณเผลอคิดไป นะคะว่าเขาไม่ดีทั้งหมดก็ได้ลองพิจารณาดูดีๆนะคะหลายๆคนเจอเนื้อคู่แล้วนะแต่ถ้าเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ผูกมัดหรือว่าไม่ชัดเจน นะส้มก็ต้องบอกเลยว่างานเนี้ยนะคะจะมีคนมาบอกคุณแน่นอน นะคะว่าคนที่คุยกับคุณนะเขา ไม่ซื่อสัตย์กับคุณเขามีครอบครัวแล้วอะไรประมาณนี้นะคะนะคะเขามีคู่รักของเขาแล้ว เขามีคู่รักของเขาแล้วนะคะแล้วคุณก็อาจจะคิดที่จะไม่ไปต่อนะสุดท้ายแล้วอะนะคะสำหรับความสัมพันธ์ที่ไม่ผูกมัดหรือว่าไม่ชัดเจน นะคะคุณน่าจะเลือกที่จะไม่ไปต่อแน่นอน นะคะ มาดูผู้มีอิทธิพลกับชาวกันนะคะ เป็นยังไงบ้างมีไพ่อะไรบ้าง Queen of Wands นะคะ Queen of Wands King of Wands คุณดูดิ คุณดูสิ นะคะขึ้นไพ่มาทั้ง King ทั้ง Queen นะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นในไพ่ของผู้ที่มี อิทธิพลแต่ถ้าเกิดว่าคุณกับเขาอย่างที่ส้มบอกถ้าคุณกับเขาเป็นแฟนกันแล้ว นี่คือไพ่เนื้อคู่อย่างชัดเจนที่มาสำทับอีกนะคะ นะเป็นไพ่ไม้เหมือนกัน นะ King ถือไม้เท้า Queen ถือไม้เท้า มันจะมีอะไรเหมาะสมเท่าอันนี้ค่ะคุณคือคู่เหมือนจริงๆนะ <laughs> นะคะแล้วมันคืออาการของการปักหลักด้วยเอาจริงๆแล้วอะ ต่างคนต่างก็รู้สึกลึกๆนะคะว่า เราเหมือนกันแหละและเราไม่คงไม่คิดที่จะไปไหนง่ายๆถึงแม้ว่าในบางครั้งเราอาจจะพูดว่ามีคนต้องการฉันเยอะนะคืออาจจะมีการพูดเป็นในๆไม่รักษาน้ำใจกันนะว่าแบบมีคนต้องการฉันเยอะนะถ้าคุณไม่ทำอันนี้ให้ฉันน่ะ แบบฉันหรือผม ไปหาคนอื่นก็ได้ดีกว่านี้อีกแต่ในใจอะคิดนะว่า หาดีกว่านี้ไม่ได้แล้ว <laughs> นะ เป็นอารมณ์ปักหลักส้มต้องบอกแบบนี้เลยเป็นอารมณ์แบบอยู่ที่คนนี้แหละ คงหยุดอยู่ที่คนนี้แล้วแหละ นะมองอนาคตร่วมกันไว้แล้วเป็นต้นไม้ที่สามารถที่จะแบบ แตกแขนงออกเป็นกิ่งก้านสาขาได้มันเป็นอะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่าโอเคที่สุดนะคะสำหรับ การอยู่กับคนคนนี้นะคะมีความจู้จี้จุกจิกนะก็เหมือนกัน นะคะไม่ว่าเขาคนนี้จะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนะคะมีความละเอียดมีความจู้จี้จุกจิกนะคะถ้าเป็นผู้หญิงอ่ะจะเจ้าระเบียบมากกว่าผู้ชาย นะคะผู้ชายจะเป็นทางจู้จี้จุกจิกทางความคิดแต่ไม่ได้ลงมาในเรื่องการกระทำแต่ผู้หญิงจะเป็นความจู้จี้จุกจิกทางความคิดด้วยแล้วก็ทำในเรื่องการกระทำด้วยนะคะประมาณนี้เลยนะคะ ส้มว่าเขายังอยู่อะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นลักษณะของความสัมพันธ์ที่ไม่ผูกมัดหรือไม่ชัดเจนหรือมีปัญหากันเนี่ยก็ต้องบอกนะคะว่า มันก็ขึ้นเหมือนไพ่คู่ซึ่งนะคะคนที่เขามาถูกใจหรือมีความสัมพันธ์นะคะกับชาวกันที่ไม่ผูกมัดหรือไม่ชัดเจนเขาน่าจะมีคนที่เหมาะสมกับเขาอยู่แล้วค่ะแล้วเขาไม่คิดจะออกมาจากความสัมพันธ์นั้นง่ายๆซึ่งมันก็แปลว่าเขาอาจจะอยากมีความสัมพันธ์แค่ไม่ผูกมัดหรือไม่ชัดเจนกับชาวกันแบบนี้ไปตลอด นะคะ Three of Cups นะคะ อันนี้นะ Three of Cups ชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก มันมี2นัยยะค่ะนะคะ มีนกรกฎพิจิกนะคะ มี2นัยยะนะคะ คือ 1 เขาจะไม่มีวันนะคะ ที่จะมีในเรื่องของปัญหาความรักสามเศร้าในช่วงนี้ ไม่มีวันมีปัญหากับคุณ หรือไม่มีวันคิดที่จะมีความรักสามเศร้าในช่วงนี้แบบเป็นตัวเป็นตนเด็ดขาด นะคะ ในอีกกรณีหนึ่งคือ การสัญญา การสัญญาอะไรต่างๆ สัญญาว่าจะทำอันนี้ให้ สัญญาว่าจะทำอันโน้นให้ มันไม่เป็นตามสัญญา <laughs> เนื่องจากว่าเขาค่อนข้างที่จะจดจำอะไรได้ยาก แล้วมีความอ่อนไหว นะคะ ก็ต้องระวังอารมณ์เขาด้วย อารมณ์เขาก็ค่อนข้างเหวี่ยงง่ายด้วยนะคะ ในชาวธาตุน้ำช่วงนี้ ก็ต้องระวังอารมณ์ที่มีการปะทะกันบ้าง เล็กน้อยนะคะ ส้มว่าไม่ได้เยอะ แต่มันเป็นเรื่องของการสัญญาว่าจะทำอะไร แล้วมันทำแบบนั้นได้ไม่ 100% อ่ะ มันอาจจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆด้วยซ้ำ ประมาณนี้นะคะ มาดูกัน ถ้าเกิดไม่ขึ้นธาตุดูว่าราศีคนของคุณนะคะ มาดูรวมกันตรงนี้นะคะว่า คนผู้ที่มีอิทธิพลนะกับ ชาวกันย์ นะคะ หรือเป็นคนที่ชาวกันคิดถึงมากที่สุด เขาคิดยังไงกับชาวกันนะคะ เขายังจะอยู่ เขายังจะอยู่แน่นอนอะส้มว่า เขายังจะอยู่อย่างเงี้ย ในบางความสัมพันธ์ที่มีปัญหา เขาก็ยังจะอยู่ นะคะ แต่ส้มคิดว่าเขาจะเลือกตัวจริงของเขานะคะ ถ้าคุณเป็นตัวจริงของเขาอะคุณมาวินเลย นะ อาจจะมีปัญหาบ้างอะไรบ้างนะ มีปัญหาความสัมพันธ์เล็กๆน้อยๆ ถกเถียงกันเล็กๆน้อยๆนะคะ ทำตามสัญญาไม่ได้ว่าไม่ได้บ้าง หรือไม่ค่อยหวาน ไม่ค่อยแบบ ไม่ค่อยสวีท ความสัมพันธ์ มันไม่ค่อย มันแข็งๆทื่อๆ ประมาณนี้นะ เขาอบอุ่นนะ อบอุ่นนะ คนนี้อบอุ่น แต่แสดงออกแบบหวานๆไม่เก่ง นะคะ แต่ถึงยังไงก็จะอยู่ตรงเนี้ย อยู่ไปตลอดอะไม่ไปไหน ประมาณนี้เลยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ผูกมัดหรือไม่ชัดเจน เขาจะอยู่ตรงนี้ไม่ไปไหนกับตัวจริงของเขานะคะ ประมาณนี้นะ โอเค มาดูคนโสดนะ โสดสนิทค่ะ ไม่มีใครเลย โสดสนิทนะคะ โสดสนิทไม่มีใครเลย มีคนมาถูกใจคุณเยอะมาก เยอะมากจริงๆ ชาวกันเสน่ห์แรงมากเลย นี่ ไพ่ใบนี้ เสน่ห์แรงมากๆนะคะ อาจจะมีคนมาบอกชอบคุณ ชอบนะ อยากเป็นแฟน อยากกระเถิบความสัมพันธ์ไวๆนะคะ อาจจะเป็นชาวธาตุลม กุมมิถุนตุล นะคะ เขาเป็นคนที่แบบ คิดยังไงก็พูดอย่างนั้น ระวังชาวพฤษภนะคะ อาจจะมีคนของเขาอยู่แล้ว เขาอาจจะมีคนของเขาอยู่แล้วนะคะ ดูดีๆนะ ชาวธาตุไฟค่ะ เมษสิงห์ธนูดูดีๆค่ะ คนนี้ สิ่งที่เขาพูดอาจจะไม่ได้เป็นความจริงทั้งหมดนะคะ คนโสดเนี่ย นะคะ มี passion นะ กับใครบางคน นะคะชาวมิถุนนะคะอาจจะเข้ามาเป็น2กรณี กรณีแรกเป็นเนื้อคู่คุณเลยค่ะที่เข้ามา กรณีที่2คือมีคนของเขาอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นต้องสืบเนียนๆนะคะ ลองสืบดูเนาะนะคะ ชาวธนูค่ะ อาจจะมีชาวธนูเข้ามาแต่คุณรู้สึกว่าไม่เข้ากัน สุดท้ายแล้วนะคะโดยไพ่พลังงานรวมมีคนเข้ามาเยอะแยะมากมาย ใครที่คุณดูแล้วคุณมีความรู้สึกว่า ดีกับคุณมากที่สุด มีความเหมือนกันกับคุณมากที่สุดนะคะทำให้คุณรู้สึกว่า ไว้ใจได้ในความสัมพันธ์นะคะคุณจะเลือกเขา แต่ในบางคนที่คุณรู้สึกว่ารัก แต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้มีคุณคนเดียว นะคะหรือมีผู้ใหญ่เตือนคุณ นะคะคุณอาจจะแบบ ก็คือคุยนะ แต่ว่าไม่ได้คิดที่จะไปต่อประมาณนี้เลยนะคะ ยังอาจจะคุยอยู่ แต่ว่าเริ่มจะไม่สม่ำเสมอหรือคุณเองเริ่มไม่อยากไปต่อละประมาณนี้เลยนะคะคุณจะสังเกตได้เลยนะ คนที่เข้ามานะคะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูอย่างที่บอกนะคะ ต้องระวังไว้เลยว่า เขาอาจจะมีคู่อยู่แล้วนะคะ ชาวธาตุน้ำเนี่ยนะคะ ชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกเนี่ยเข้ามาแล้วแหละไม่ค่อยถูกใจคุณสักเท่าไหร่ นะคะ ชาวธาตุน้ำขึ้นในเนี้ยเข้ามาแล้วไม่ค่อยถูกใจคุณ อาจจะด้วยคำพูดหรืออะไรก็ตามนะคะ แต่ลองคุยดูดีไหมอะ ส้มอยากให้ลองคุยนะ เอาจริงๆนะคะ <laughs> ส้มทำหน้ากุ้มกิ่ม เอาจริงๆส้มมีความรู้สึกว่าชาวกันย์ ลักษณะเนื้อคู่ของคุณนะคะในช่วงเนี้ยคนที่เข้ามาแล้วแลดูใช่อ่ะ เขาจะพูดไม่ค่อยดีกับคุณนะคะ หรือพูดไม่ค่อยตรงใจคุณ แต่คุณจะรู้สึกได้ถึงความอบอุ่น นะคะ พูดไม่ค่อยตรงใจอ่ะพูดแบบ เขาสร้างภาพไม่เก่งอะค่ะ เวลาพูดอะไรบางทีพูดเหมือนแบบอาจจะตลกหรืออาจจะแบบ แลพูดไม่เพราะพูดไม่หวานหรืออาจจะไม่พูดเลยพูดน้อย แล้วเรารู้สึกว่า มันแลไม่เห็นสวีทแบบไม่เห็นสวีทไม่เห็นหวานมากเลยอย่างที่เราคิดเลย แต่มันได้พลังงานความอบอุ่น นะคะเนื้อคู่จะมาในแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นลองดูนะคะ เราอาจจะรู้สึกว่าเข้ากับเขาไม่ได้มาก แต่นั้นอาจจะใช่เนื้อคู่ก็ได้นะคะ ดูดีๆนะ สำหรับคนโสดที่มีคนเก่านะคะ โสดที่มีคนเก่าเนี่ย ต้องบอกว่า คุณอาจจะได้ข่าวคราวอะไรเกี่ยวกับคนเก่านะคะ นะว่าเขาอาจจะมีแฟนไปแล้วประมาณนี้นะคะ แล้วคุณก็ไม่คิดที่จะกลับ นะคะ กับคนเก่าบางคน ส้มต้องบอกว่าคนเก่าบางคนเนี่ย ยังมาเที่ยวไลฟ์เที่ยวคือคุณอยู่นะ ประกอบกับคุณเองก็มีคนเก่าคนใหม่ๆมาด้วยนะคะ พูดผิดพูดถูก มี คนใหม่ๆมาด้วยนะคะแล้วก็มีคนเก่ามาด้วย นะคะพร้อมๆกัน คุณอาจจะคิดที่จะกลับไปหาคนเก่าชาวมิถุน นะคะเนี่ย นะคะมีความเป็นเนื้อคู่คุณเยอะมากๆเลยนะคะแต่ส้มอยากให้ฟังหูไว้หูเนาะถ้าเกิดว่ามีคนที่เป็นผู้ใหญ่กว่ามาเตือนในเรื่องความสัมพันธ์ว่าคนนี้นะคะ แลไว้ใจไม่ได้นะ คนนี้แลไว้ใจไม่ได้นะหรือว่าแบบ มีเสียงซุบซิบนินทานะคะว่าคนที่กลับเข้ามาเขามีใครอยู่แล้วอะไรประมาณนี้นะคะส้มมีความรู้สึกว่าทาง ตัวของชาวกันเองเนี่ยนะคะในเรื่องของคนเก่าอ่ะถ้าเป็นชาวธนูคุณก็จะไม่เอา ไม่คิดที่จะกลับไปนะคะไม่เอาเลย นะคะแล้วก็ต้องการทำในสิ่งที่ถูกต้องถ้าเกิดว่าคนที่เข้ามาถ้าคุณรู้ว่าเขาไม่ได้คุยกับคุณคนเดียวหรือมีคนที่คบแล้วถ้ารู้ก็จะเลิกเลยถึงแม้ว่ารักเท่าไหร่ก็ตามนะคะประมาณนี้นะ แล้วก็ ชาวกันที่มีคนคุยนะคะชาวกันที่มีคนคุย ไม่ถึง6เดือนคบหรือคุยไม่ถึง6เดือนนะคะมันมีเสียงซุบซิบนินทาจริงๆนะคะ คุยกันในช่วงแรกเนี่ยอาจจะมีปัญหาในเรื่องของความหึงหวงบ้างนะคะ นะ เนื่องจากว่าชาวกันอาจจะมีคนคุยมากกว่า1คนค่ะ <laughs> เสน่ห์แรงมากๆมีคนคุยมากกว่า1คนแล้วก็อาจจะได้ยินเสียงซุบซิบนินทาว่าคนที่เราคุยในบางคนมีใครอยู่แล้วนะคะ มีชาวกุมมิถุนตุลอาจจะเอาเราไปพูดลับหลังเดี๋ยวเราจะได้รู้นะคะใครทำอะไรเราลับหลังนะคะในเดี๋ยวจะมีคนมาบอกเรานะในช่วงหรือเราอาจจะรู้เอง ในช่วงต้นปัก นะคะที่ ไม่ควรไว้ใจเหรอ มีเยอะอะ ชาวกุมมิถุนตุลชาวพฤษภชาวเมษสิงห์ธนู นะคะเนี่ยธนูสุดท้ายอาจจะเลือกที่จะไม่ไปต่อกับชาวธนูแต่ชาวมิถุนเนี่ยนะคะไม่ว่าเขาจะเป็นโสดหรือคุณอาจจะเจอว่าเขามีใครอยู่แล้วคุณอาจจะถอดใจจากเขาค่อนข้างยาก ประมาณนี้เลยนะคะแต่ก็ไม่อยากให้ไปต่อเนาะถ้าเกิดว่าเรารู้ว่าเขามีใครอยู่แล้วนะคะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูเนี่ยค่ะมันขึ้นไพ่คู่อ่ะเพราะฉะนั้นส้มอยากให้คุณระมัดระวังอ่ะ นะคะดูดีๆนะดูดีๆค่ะว่าคนที่ควบคุมเขาเนี่ยเป็นแม่เขาเนอะเป็นญาติผู้หญิงของเขาเป็นญาติผู้ชายของเขาหรือเป็นสามีภรรยาของเขากันแน่นะดูดีๆนะคะกับชาวธาตุน้ำถ้ากำลังคุยกันอยู่เนาะชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก คุณอาจจะต้องระวังอารมณ์หน่อยบางทีมันมีการใส่อารมณ์กันนะคะ เรา อาจจะไม่พอใจที่เขาดูแล take care เราไม่สม่ำเสมอ ไม่มีความหวานไม่อะไร เรารู้สึกว่าเราไม่อยากไปต่อนะคะ หรือสัญญาแล้วเขาก็ไม่ทำตามสัญญา ก็จะเป็นปัญหาเล็กๆน้อยๆนะคะ นะสำหรับชาวกับชาวธาตุน้ำส่วนใหญ่ ก็ต้องระวังอารมณ์กันแหละ นะคะ ต้องระวังอารมณ์กันนิดนึงนะคะ หนักแน่นนิดนึง อาจจะต้องระวังอารมณ์กันนิดนึง จะเป็นการถกเถียงกันเล็กๆน้อยๆนะคะ ประมาณนี้กับชาวธาตุน้ำ วิธีการวางตัวที่ดีนะคะ จากไพ่ Shadowscape Tarot Nine of Pentacles นะคะ หัวกลับด้วย คนมีคู่ค่ะนะคะ ลดความ proud ในตัวเอง ลดความรู้สึก ว่าตัวฉันเนี่ยมีคนมาชอบเยอะ ฉันมีเสน่ห์ ฉันจะเลือกใครก็ได้ ฉันไม่ง้อแฟนก็ได้ ถ้าแฟนไม่ทำอันนี้ฉันจะเลิก ฉันจะแบบมีคนดีๆ แน่ใจว่าดีจริงๆ หรือมันอาจจะเป็นคำโฆษณาที่เราบอกแฟนเราเฉยๆ นะ จริงๆแล้วคุณรู้แหละ ส้มเลยไม่อยากให้คุณพูดว่าคุณ ส้มไม่อยากให้คุณพูดว่าคุณไม่ง้อแฟนคุณอะ เข้าใจใช่ปะ ทำเหมือนกับว่าอยู่กับแฟนแล้วแบบคุณจะอยู่ก็ได้จะไปก็ได้ มันเป็นการลดทอนคุณค่าเขาอะ มันเป็นการลดทอนคุณค่าคำว่าแฟนของเขาอะค่ะทำให้เขารู้สึกเสียใจเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้บอกว่า เฮ้ย ให้คุณพูดนิดนึงว่าคุณต้องการเขา นะคะ ถ้าคุณยังไม่สามารถตัดขาดจากเขาได้จริงๆ นะคะ ลดการพูดแบบทำร้ายจิตใจกันนะคะ แล้วก็ทำให้เขารู้สึกว่า เฮ้ย เราต้องมีเขา เขาอะต้องมีเรา เราก็ต้องมีเขา ไม่งั้นจะอยู่ด้วยกันทำไม ต่างคนต่างต้องมีกันและกันประมาณนั้นนะคะ ให้พยายามแบบ สร้างคุณค่าให้คนที่เรารัก ให้เขามีกำลังใจที่จะ support เรา เขาพูดไม่เก่งอะค่ะ แต่ว่าเราเนี่ยไพ่เผยหมดแล้วว่าเขารู้สึกยังไง เพราะฉะนั้นอยากให้ support จิตใจกันสำหรับคนโสดนะคะ คนโสดอะช่วงนี้ คนโสดช่วงนี้นะคะ สิ่งที่ต้องระวังบางทีอาจจะต้องระวังการ มีปัญหากับผู้หญิงด้วยกัน อาจจะมีศัตรูในเรื่องความสัมพันธ์ก็ได้ อีกอย่างหนึ่งนะคะ อย่าเอาใครเข้ามาเพราะว่าเราเหงา ส้มเข้าใจค่ะว่าทุกคนมีความเหงา เข้าใจ อยากมีเพื่อน แต่ว่าอย่ารีบเอาใครเข้ามาเพราะเหตุนี้ นะคะ มันเป็นการลดทอนคุณค่าตัวเรา เหงาก็คุยกับเพื่อน เหงาก็หาอะไรทำ เลี้ยงแมว เลี้ยงสุนัข เลี้ยงแมวนะ น้องแมวน้องหมาได้เลย นะคะ เลี้ยงเอาไว้แก้เหงาได้นะคะ แต่อย่าเอาใครเข้ามาเพราะเหงา หรือรีบเอาเข้ามา เพราะ มีแนวโน้มที่คุณอาจจะพลาดได้ง่าย ถ้าคุณเลือกเอาคนเข้ามาเพราะความเหงานะคะมีเกณฑ์ที่คุณจะพลาดได้ง่ายนะคะเพราะฉะนั้นมันเหมือนกับตัวคนที่คุยกับเขารับรู้ได้คนที่คุยกับเราเขารับรู้ได้ว่าเอ้ยเราเหงาอ่ะ เพราะฉะนั้นเขาจะมีเงื่อนไขอะไรก็ได้นะคะให้เราอะทำให้เขายังอยู่อย่างเช่นเขาต้องการเนี่ยขอยืมเงินตรงนี้หน่อยอะไรประมาณเนี้ยแล้วเขาจะยังอยู่ถ้าไม่มีเงินก็คุยต่อกับเราไม่ได้มาหาเราไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยก็ต้องระวังการเสียเงินเพราะความเมตตาหรือว่าเพราะกลัวตัวเองเหงา กลัวตัวเองจะไม่ได้เขาเป็นแฟนตรงนี้ต้องระวังนะคะสายเปย์ตรงนี้ต้องระวังนิดนึง <laughs> เก็บเงินไว้นิดนึงอะประมาณนี้ด้วยนะคะนะคะ ถ้าต้องการความสัมพันธ์ระยะยาวส้มบอกเลยว่าอย่ารีบ นะคะ มาดูนะคะสำหรับไพ่ Oracle นะคะสวยๆนะไพ่ Oracle นะคะ ดูว่า มีคำแนะนำดีๆในเชิงบวกอย่างไรนะคะกับชาวกันย์ Celebration ค่ะเนี่ยมีงานรื่นเริงมีงานเฉลิมฉลองแน่นอนค่ะเพราะว่าเป็นวันเกิดชาวกันย์หลายๆคนนะคะเพราะฉะนั้นก็มีความสุขไปกับมันนะคะ นะมีความสุขไปกับมัน นะคะมีความสุขสนุกสนานนะคะเติมความสดใสให้กันกับแฟนคุณนะคะเหมือนเราเอา feel อ่ะเอา feel เอาความรู้สึกเอาใจอะค่ะนะไปอินกับความรู้สึกสนุกสนานและเติมความสนุกสนานให้กัน พยายามอินไปกับความรู้สึกสนุกสนานในเชิงบวกแบบนี้อย่าคิดว่ามันเป็นเรื่องอะไรที่แบบ อย่าคิดว่ามันเป็นเรื่องอะไรที่จุกจิกหรืออย่าคิดในแง่ลบกับมันคือในเมื่อมันมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นแล้วมีการเฉลิมฉลองก็ยินดีไปกับมัน นะคะสร้างพลังบวกให้มันมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นในชีวิตคู่ถือว่าเป็นโอกาสที่เราจะเติมความรักให้แก่กันส่วนสำหรับคนโสดนะคะ คุณอาจจะได้เจอหรือพบรัก นะคะได้เจอคน ที่เรารักนะคะหรือได้มีสังคมใหม่ๆนะคะใน งานเฉลิมฉลองของคุณก็ได้นะคะก็อาจจะ มีการได้เจอคนมากขึ้นเป็นการเปิดโอกาสให้ตัวเองนะคะเพิ่มพลังบวกสร้างความสดใสให้ตัวเองเนาะนะคะNew Beginnings เนี่ยมีนะคะส้มถึงได้บอกว่าบางคนเข้ามาเหมือนเนื้อคู่เลยแหละนะคะแต่บางคนอาจจะมีใครอยู่แล้วเพราะฉะนั้นอันดับแรกที่คุณจะต้องทำสำหรับคนโสดคือการกลับมารักตัวเองก่อนเป็นอันดับแรกเริ่มต้นยังไงเริ่มต้นจากการรักและให้คุณค่าตัวเองก่อนใครเข้ามาก็บอกค่อยๆก่อนไม่ต้องรีบ นะคะคนที่เขาจริงใจกับเราเราให้รอเท่าไหร่เขาก็รอเท่านั้นแหละค่ะจริงๆนะคะ นะเพราะฉะนั้นก็คืออยากให้เราแบบโอบกอดสิ่งใหม่ๆโดยเฉพาะการเริ่มต้นรักตัวเองเสียก่อนนะคะสำหรับคนที่ มีคู่นะคนที่มีคู่อาจจะมาเริ่มกันใหม่ในเรื่องกับคนเดิมๆในเรื่องของความสดใส นำความสดใสเข้ามาในชีวิตนะคะเริ่มต้นที่จะรักกันใหม่สร้างพลังงานความสดใสให้แก่กันนะคะ สิ่งที่คุณจะต้องระวังคือคนใหม่ๆที่อาจจะมีการแทรกเข้ามาก็อยากให้เขาแทรกเข้ามาได้นะคะนะต้องเข้มแข็งนะ Faith in Values นะคะนะให้ซื่อสัตย์กับคุณค่าของตัวเองเนี่ยเห็นไหม ไพ่ไม่อยากให้เราลดคุณค่าตัวเองไม่อยากให้เรารีบร้อน ยืนหยัดในคุณค่าตัวเอง ใครรอไม่ได้ก็ bye bye ใครมามีเงื่อนไขกับเราบอกว่าเนี่ยถ้าไม่ได้ให้ตัวเขานะเขาก็จะอันนี้ส้มพูดเรื่องจริงเนี่ยนะเปรียบเทียบให้เห็นภาพเลยนะ เนี่ยถ้าไม่ให้ตัวเรานะเราก็จะไม่คบต่อนะก็เรื่องของคุณสิ เราบอกเขาไปเลยนะก็เรื่องของคุณ เนาะเราพร้อมเมื่อไหร่ คุณก็ต้องรอได้คุณต้องให้เกียรติเราถ้าคุณบีบเราขนาดนี้แสดงว่าคุณไม่ให้เกียรติเราและถ้าเราให้รีบให้ เรากังวลว่าเขาจะไม่อยู่อันนั้นคือการลดคุณค่าตัวเราเอง อย่าให้ใครมาสร้างเงื่อนไข หรือบีบคั้น เพื่อทำให้เราต้องลดคุณค่าตัวเอง นะชาวกันนะยืนหยัดในคุณค่าตัวเองไว้และสำหรับคนมีคู่นะคะคุณเองต้องให้คุณค่าตัวเองด้วยการที่ คุณสร้างพลังงานดีๆให้กับตัวเองโดยที่อาจจะไม่ต้องค้นหาพลังงานดีๆจากคนอื่นที่เข้ามารายล้อมรอบตัวคุณนะคะ ตัวคุณเองเป็นคนที่มีคุณค่ามากขึ้นได้ด้วยการนิ่งสงบหรือใจเย็นมากขึ้นนะคะกับแฟน กับคนรักของคุณอันนั้นแหละค่ะคือการเพิ่มคุณค่าที่ควรจะทำ นะคะแต่การไปเพิ่มคุณค่าตัวเองด้วยการแบบ ไป flirt หรือว่าไปเช็คเรตติ้งกับคนอื่นๆอันนั้นส้มว่าไม่เหมาะ นะคะมันไม่ใช่การเพิ่มคุณค่าตัวเองอันนั้นมันถือว่าเป็นการลดคุณค่าตัวเองด้วยซ้ำนะคะในระยะยาวมันก็ไม่ส่งผลดีถ้าเกิดว่าเราติดกับดักคนที่เข้ามาใหม่ๆมันจะยิ่งวุ่นวายนะคะเพราะฉะนั้นให้พยายามรักษาความสัมพันธ์ด้วยความใจเย็นสงบนิ่งและใช้เหตุผล อันนี้จะแลดูดีกว่านะคะประมาณนี้นะคะชาวกันนะขอให้ชาวกันทุกคนนะคะมีความสุขมากๆนะคะแล้วก็ โชคดีในเรื่องความรักทุกคนสุขภาพแข็งแรงด้วยนะคะไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ